สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็จะมาทำ how to ในการม้วนผมนะคะว่าโบม้วนว่าถ้าเกิดว่าใครที่ผมประบ่าประมาณนี้นะคะ ถ้าจะม้วน ประจำวันเนี่ยจะม้วนแบบไหนให้ผมดูมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีน้องคนนึงขอมานะคะ น้องคนนี้ก็เป็นกูรูใน YouTube นะคะ ชื่อน้องวอร์มนะคะ น้องใช้ username ที่ชื่อว่า วอร์ม วอร์ม วัน อัพ นะคะ เดี๋ยวโบจะลิงก์ ยู username ของน้องนะคะที่ใต้บล็อกนะคะว่า เผื่อเข้าไปเช็คดูอะไร แต่ส่วนมากน้องเขาจะ ทำเป็นภาษาอังกฤษก็ ก็พูดคุยกับน้องเขาได้นะคะ น้องเขาน่ารักดี อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ก่อน อยากจะบอกว่าโบใช้ เป็นโรม้วนผมของเลอไซชานะคะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นโรขนาดกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องมีคลิปนะคะ โบจะใช้ คลิปแบบนี้นะคะ สองตัว แล้วก็จะมี คลิปแบบใหญ่ด้วยตัวหนึ่งนะคะ เพื่อจะใช้เอ่อ เก็บผมข้างบนขึ้นไป เพราะว่าผมผมโบจะเป็นคนผมหนานิดนึงนะคะ เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นโบก็จะรวบผมนะคะ ครึ่งหนึ่ง ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร แล้วด้านหลังโบก็จะ แยกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือแสกตรงกลางไปเลย แล้วก็แบ่งเป็นสองข้างนะคะ ซ้ายกับขวา ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วโบก็ตั้งองศาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ก็พอแล้ว วิธีการนะคะ โบก็จะใช้ นิ้วนี่นะคะ จะแบ่งผมเป็นสาม เป็นสามช่อ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ วิธีการม้วนของโบจะม้วนจาก ด้าน ด้านหลังก่อนนะคะ ค่อยมาที่ด้านข้าง วิธีการโบก็จะม้วนเข้า อย่างนี้นะคะ ม้วนเข้ามา ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งรอบหรือหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ก็จะตั้งเอ่อตัวม้วนโรเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายออกทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ ก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะออกมา เอาล่ะได้แล้วหนึ่งช่ออีกสองช่อ ลุคนี้จะเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการอยากให้ผมดูมี volume แล้วก็จะดูออกแนวหวานๆหน่อย ส่วนด้านข้างโบก็จะเฉียงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็แบ่งผม ลงมา ทีนี้ก็แบ่งเป็นซ้ายและขวานะคะ แล้วก็เก็บผม ครึ่งหนึ่งข้างบน ตัวนี้โบใช้เอ่อ คลิปที่เล็กกว่า เอาล่ะ เรามาทำด้านนี้ก่อน ทำไปทีละด้านนะคะ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ส่วนใหญ่โบจะแบ่งเป็น สามถึงสี่ ช่อนะคะ ตัวนี้โบแบ่งได้ สาม ช่อ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะ เอาล่ะ เริ่มจากด้านหลังเสมอนะคะ ม้วนแล้วก็ดึงเข้าไปนะคะ ก็จะ ม้วนให้เข้ามาที่กรอบหน้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ พอเห็นลางๆแล้วนะคะ จากนั้นโบก็จะมาม้วน อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านบน แล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิม แต่ว่าตรงเอ่อด้านด้านข้างนะคะ ตัวนี้โบเว้นไว้ เพราะว่าโบจะไม่ม้วนเข้าเหมือนอย่างเอ่อ เหมือนอย่างด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้โบจะม้วนแบบม้วนออกนะ เป็นไงคะ ดูมี volume ขึ้นบ้างไหม นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะ โอเค ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าแบบเป็นเอ่อหน้าม้าปัดข้างของโบตัวนี้จะเป็นหน้าม้ายาวโบก็จะ ม้วนออกไป แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบที่จะม้วนเข้าตลอด แต่ว่าโบไม่ชอบ โบชอบม้วนออก ม้วน ม้วนเข้านะคะ แต่ว่าตรงที่กรอบตรงด้านหน้าโบจะม้วนออกแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้โบจะม้วนเข้า จากนั้นนะคะก็จะทรงสำหรับใครที่ชอบใส่สเปรย์ฉีดผมเพื่อเพื่อให้ผมอยู่ทรงนานๆ หรือว่าบางคนชอบที่จะใส่เป็นพวกน้ำมันเซ็ตผมหรือ จากนั้นก็จะได้ทรงผมประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบเอ่อหน้าหวานๆแล้วก็อยากให้ผมมี volume ก็ไปลองทำดูกันได้เลยนะคะ ไม่ยากแล้วก็ทำได้ง่ายๆ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรมีข้อคิดเห็นนะคะ ก็สามารถที่จะทิ้งไว้ใต้บล็อกข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ